องมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็มาวัดนำหมู่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้โดนๆมาเที่ยหนึ่งพี่น้องก็เลยมาลางเที่ยก็เลยมาเบิ่งแผนกครัวเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเพิ่นแผนกครัวเพิ่นก็ได้ นี่ล่ะแผนกครัวประจำเพิ่นคือสิมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่หมู่กินทุกมื้อล่ะพี่น้องหมู่มาเฮ็ดก็มาเฮ็ดหมู่เป็นแม่ครัวก็เป็นแม่ครัวพี่น้อง นี่ยายรัตมัดหมี่ก็เลยเอาหน่อไม้มาโฮมนำเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดสู่หมู่กินพี่น้อง มีหน่อไม้มียานางมีผักล่ะพี่น้องเอามากิน
จ้าขอบคุณค่ะ
เอามาสะสมมาโฮมเพิ่นไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องบ่มีหยังหลายพี่น้องบ่มีนำหมู่ก็เอา
ขอบคุณยายหลาดมันมีนะจ้า
ร้องเพลงให้ฟังนะ อยากฟังเพลงยายละ
ติ
ร้องเพลงไปนำ
ก็เอา แนวมาโฮมเพิ่นล่ะพี่น้องยายรัตมันมีหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้ล่ะพี่น้องมาโฮมบ่มีแนวอื่นโฮมดอกบ่หลายยายรัตมันมีก็ได้ ก็
มีเงินก็ได้
เอาหน่อไม้แหน่ผักแหน่ไปจั่งซั้นล่ะผักก็ปลูกน้อยๆพี่น้องผักก็ปลูกพอได้กินก็เอามาโฮมน้อยๆพอได้กินคือกันล่ะพี่น้อง
อยู่หน้าบ้านอยู่ดิ เห็นอยู่หน้าบ้านนั่นผักคัดจองแล้วโอ้ผักคัดจองยายหลาดแม่ได้เว้าอยู่
เพิ่น แผนกแม่ครัวเด้อจ้า มื้อนี้ได้หยังกินแหน่มื้อนี้
พุ่นไปเบิ่งทางในพุ่นเบิ่งทางในไปเบิ่งไป
ตำแก้วบองจ้า ตำแก้วบอง
ไปเบิ่งทางในน้ำเร็วพุ่นแม่ครัวทางใน
ใส่
ผู้ใดมาเพิ่นก็เอาแนวมาโฮมกันไปเรื่อยๆแหละพี่น้องก็แล้วแต่
ผู้ใดมีหยังก็เอามาโฮมน้ำเด้อ
แผนกครัว เพิ่นว่าผู้ใดมีหยังก็มาโฮมกันโลดเพิ่นนะ แผนกแม่ครัวอยู่ในนี่เพิ่นเป็นแผนกแม่ครัวดอกแม่ค้าโอ้แม่ค้าพะนะ พี่น้องอันนี้ผัดหมูบ่
ผัดหมูใส่เห็ด
แผนกแม่ครัวเพิ่น
ต้มยำไก่
แผนกแม่ครัวพี่น้อง ยายรัตเป็นแม่ครัวบ่เป็นดอกอันเอาแนวมาโฮมเพิ่นแล้วก็สิไปดอกพี่น้อง ก็สิไปทางเฮ็ดนั่นนำเพิ่นดอกเฮ็ดเป็นบ่บุหื้อไปถ่ายแต่คลิปบุ
เออไปไปโลดไปเฮ็ดโลดไป
ไปกันพี่น้องบัดนี้เว้าแล้วยายรัตก็สิไป หาเพิ่นอยู่ทางแผนกเฮ็ดอิหยังเพิ่น เตรียมการเตรียมงานใส่บุญปีใหม่แหมพี่น้อง เพิ่นสิพากันเฮ็ดใส่บุญปีใหม่ งานนั่นอิหยังล่ะเพิ่นว่าสวดอภิเษก สวด <laughs> อิหยังสวดอภิธรรมเพิ่นว่า วันที่30ปีใหม่นี่ล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งยายรัตก็สิไปเฮ็ดซอยเพิ่นแม่นเฮ็ดซอยเป็นแหน่บ่เป็นแหน่ก็สิไปเบิ่งแหน่ถ่ายคลิปแหน่ไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ยายรัตก็เป็นคนบ่ส่างปานใดดอกพี่น้อง มาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง มาฮอดหม้องเพิ่นก็เบิ่งหม้องเพิ่นเฮ็ดพี่น้องผู้เฮ็ดก็เฮ็ดผู้เฮ็ดครัวก็เฮ็ดผู้เฮ็ดอันแนวหมู่นี้ก็เฮ็ดไปล่ะพี่น้องเพิ่นก็ออกมาเรื่อยๆอยู่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเพื่อสิมาเฮ็ดนำกันก็ได้สิงามอยู่พี่น้องเพิ่นเตรียมงาน นี่พี่น้องประมาณนี้เพิ่นเฮ็ดใกล้แล้วแล้วล่ะพี่น้องเฮ็ดหลายมื้อแล้วยายรัตมันมีบ่มานำเพิ่นจักเที่ย หัวแต่ว่างหัวแต่สิมาพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดซอยกันหลายคนอยู่ ยายรัตมัดหมี่ก็สิเฮ็ดเป็นบ่บุฮู้สิเบิ่งซื่อบ่พี่น้อง หมู่ผู้เฒ่าก็มีหมู่ผู้เฒ่าเพิ่นก็มายืนดูแลนำพี่น้องงามคัก ถ่ายก่อนสิเฮ็ดนำหมู่ก็ไปหาถ่ายบรรยากาศสู่พี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้อง พี่น้องเพิ่นเฮ็ดไว้หลายคักงามคักพี่น้อง อู้ยพี่น้องงามคักพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นเฮ็ดอ้อมๆพี่น้อง งามอยู่พี่น้อง เพิ่นเตรียมการเตรียมงานใส่บุญปีใหม่พี่น้องมาเด้อพี่น้อง เพิ่นสิเอาบุญปีใหม่ อะไรนี่ก็ถ่ายสู่เบิ่งพี่น้อง งามคักอยู่
บ่ได้ว่าทั้งเทิงว่าทั้งใต้เจ้าบับ
มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกันพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องเด้อ
ภูมิใจ
<laughs> หัดนำกันหัดนำกัน
มาเด้อจ้า พี่น้องเด้อมาซอยงานวัดเด้อจ้า
มาเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดก่อน
จ้าทีมงานมา
บ่ว่างจักคนซุมนั้นไปงานแข่งกีฬาหมดแล้ว
เด้อ
ก็ไปแข่งกีฬาบ้านตาด
อืม
ยายรัตก็เลยเดินสายเดี่ยวมานี่ล่ะ สิเที่ยว ไปเที่ยวมาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
แม่น
เฮ็ดจักสีอันนี้
เฮ็ดสองเหลืองกับขาวหม้องนี้พาเพิ่นมา
อ๋อ
มื้อนี้คนน้อยอยู่เพิ่นไปบ้านกกคา
งานหยังอยู่บ้านโคกคา
พระอิหยังพระมาเด้
บิณฑบาต
โอ้โอ้
เพิ่นมาบิณฑบาต
บาตรข้าวสารอาหารแห้ง
184องค์
โอ้บ้านโคกคามีงานมื้อนี้เพิ่นก็เลยคนก็เลยไปพุ่นหมด
แม่น
ยาคูก็ไปแล้ว
แม่คือไปแล้วจักหน่อยเพิ่นก็มา
เนี่ยครูเพิ่นไปบ้านอิหยังบุเพิ่น
เอาแม่นบ่ยายก่อบ่ได้ไปทาง
บ่เพิ่นบ่ได้ไปนี่เดิ
นี่
เพิ่นไป เออเพิ่น
ยาพุ่นน่ะน้ำงาม
ไปมนต์พระ
ถ่ายเบิ่งเลยดิพุ่นถ่ายแล้วงามๆพุ่นถ่ายย่างถ่ายเบิ่งถ่ายบรรยากาศสู่เพิ่นเบิ่งหมดแล้วพุ่นเห็นบ่มีแต่หม้องงามๆ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วก็สิเฮ็ดช่วย อยู่ดอกสิเฮ็ดเป็นบ่บุ <laughs>
เป็น
เฮ็ดไปนำถ่ายคลิปไปพร้อมไปซั้นล่ะ
แม่น
พุ่นน่ะพี่น้องงามงามพี่น้องมีแต่งามๆเพิ่นเฮ็ด ป๊าดคืองามคักแท้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดอ้อมเพิ่นสิ เพิ่นเอิ้นว่างานหยังเกาะแป
งานพุทธาภิเษก สวดพุทธาภิเษกไหมนะ
เพิ่นสิสวดพิธา
พิเศษ
ภิเษก
แม่น
วันที่30นี่เนาะ
แม่นวันที่30
เอาบุญพี่น้อง เอาบุญปีใหม่ ผู้อยากมาร่วมงานก็มาเด้อพี่น้องเด้อ ไทบ้านก็ออกมาเฮ็ดจัดการช่วยกันล่ะพี่น้อง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ช่วยกันไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง
วันนี้เพิ่นก็สิ หาผูนั่นใส่ทางนี้กับหมอคูณ
ก็สิหาแนวมาเอาด้ายเอาหยังมาสายสิญจน์ผูกจองนำหมู่นี้
มันคือกันหมด
เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ถ่ายเบิ่งแต่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว
เนาะ
สิไปเฮ็ดช่วยเพิ่นจักวางจักคราวพี่น้องสิเฮ็ดเป็นบ่ เฮ็ดเป็นบ่เป็นก็สิหัดไปนำกันไปนี่ล่ะพี่น้อง
เฮ็ดนำกันโลดนะเป็นคือเก่า
มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ